นะ นี่ มันคือ ปึ๊บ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  อะไรเอ่ย ข้าวโอ๊ต นมมะพร้าวผสมไบโอโปรไบโอติก3กระป๋อง แถมฟรี1โอเค ดูข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ต บอก3ฟรี1ผมซื้อ3ผมนึกว่าซื้อ3กระป๋องได้3กระป๋อง
คืออะไร
ข้าวโอ๊ต
เหรอครับ
ผมนึกว่าซื้อ3กระป๋อง แล้วก็ได้ฟรีอีก1กระป๋องเป็น4กระป๋อง3ฟรี1
เป็นซองที่
เออ <coughs> ก็ถูกของเขา3
อืม อืม
ฟรี1โอเค เถียงไม่ออก <laughs> ไป ว่าไป โอเค3ฟรี1โอเคครับว่าเขาบอกว่า3ฟรี1ใช่ไหม
อืม
3ฟรี1เนี่ยโอเค ผมคิดว่า3แล้วก็ได้มาอีก1เป็น4กระป๋อง
อืม
แต่ได้นี่มา1อ้าวโอเค ไม่เป็นไร
อืม
ยังเป็น3ฟรี1อยู่แต่พี่เข้าใจไหมว่า3กระป๋องซื้อข้าวโอ๊ตนี่คือข้าวโอ๊ต3ฟรี1แล้วได้นี่มา1
อืม
แต่เนี่ยเป็นแชมพูเชื่อไหมพี่ผมจะแกะกินอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยว มันแถมแชมพู
มันเป็นภาษาจีนไงแล้ว แต่ผมมาดูเอ้ามันบีบใส่มือเสร็จแล้วนวดใส่ผมแล้วน้ำล้างออก
<laughs> ใช่แชมพู
<coughs> เอ้า
ไหนดูดิ
ผมก็เลย เอ้าแล้วแถมแชมพูมาผมเกือบบีบใส่ปากแล้วนะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นรูปอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย
เออ
อะไรวะแต่มันเละๆเหลวๆ
ดีเลยดูรูปก่อนใช่ไหม
<coughs> ดูว่าหมดอายุน่าจะหมดอายุแล้วด้วย แล้วผมจะกินได้ไหมเนี่ย
มิว ฟอร์มูล่าไวโล ขาว บัคเบิล วิง ชิ ชิดนัทบลาว มันน่าจะเป็น
25กับ 26เอา25 26
สมุนไพรนะมั้งเนี่ยมัน
ก็ไม่รู้มันเป็นภาษาจีนพี่แต่ว่า
เออ
เห็นรูปมันบอกบีบใส่มือแล้วก็เอามาใส่ผมแล้วก็น้ำล้างออก
วัดเลสเพิส
แล้ว3สรุปว่า3ฟรี1เนี่ย ซื้อข้าวโอ๊ต3ฟรี1ไม่ได้หนึ่งไม่เป็นไร ได้เป็นซองมาไม่เป็นไรแต่3ฟรี1ไอ้ทุกฟรีมาคือแชมพูสระผมเหรอ
อ่า ยาสมุนไพรครีมสระผมสมุนไพ้ร
โอ เชื่อไหมพี่ผมว่าเอ้า ผมจะบอกเอาพี่คนละซอง ผมจะแบ่งกับพี่คนละซองกินคนละซองอะไรเงี้ย
ลองชิมดู ลองเทดูใส่แก้วดู
เออ โอ้โหดู บีบใส่มือเอามาใส่ผม อบผมไว้แล้วก็ล้างออก โอ้โห โอ้เอา นี่ก็ช่างทำได้เนาะ แถมมา กับข้าวโอ๊ตแต่แถมแชมพู3ฟรี1คนละเรื่องแล้วโอ้ <laughs> โอ้ของจีน